สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ เวลา 7:56 น.นะคะ วันนี้วันหยุดเนาะ หยุด แต่ก็ไม่ได้หยุด ไพ่กระจาย เอาเลยแล้วกันไพ่อยากบอกอะไร ทำไมไพ่แรงจังเลยอะ6 ดาบ Wheel of Fortune แล้วก็ ผู้ชายขี่ม้า ทุกคนคะ ความสัมพันธ์ที่ยุติกันไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่มีการเลือกข้างกันไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่เลิกราหย่าร้างกันไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่ออกจากกันไปก่อน move on จากกันไปก่อน เพราะมีคำพูดที่ไม่ดีไม่งาม ทิ่มแทงใจ มีการกระทำซ้ำๆเดิมๆ ทิ่มแทงใจ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ประคับประคองความรู้สึก ประคับประคองความสัมพันธ์อยู่แค่ฝ่ายเดียว มีเป็นความสัมพันธ์ที่คิดว่าจะไปแล้ว ไปได้ไม่ดี ไปลำบากกว่าเดิม เป็นความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ลำบากอยู่แล้ว ลำบากมาก และมีฝ่ายหนึ่งไปได้ดีกว่าเดิม มันมีสองแบบ จอยก็อ่าน พูดไปเรื่อยอะจอยเท่ากับพูดไปเรื่อยนะคะทุกคน แน่เขามีอันนี้เห็นเปล่า นี่เป็นผู้หญิงขึ้นมาทันทีเลย มีใครบางคนเนี่ย อยากจะเคลียร์ อยากจะสะสาง ปัญหาเก่าๆเดิมๆ ที่มันค้างคา อยากจะขวางโชคชะตา อยากจะกำหนดโชคชะตา อยากจะดึงโชคชะตา อยากจะลิขิตชีวิตของตนเองขึ้นมาทันทีทันใดฉับพลันทันปัจจุบันทันด่วนซะงั้น คนที่มุทะลุ คนที่ไม่ฟังใคร คนที่เอาแต่ใจตัวเองขั้นสุด คนที่เห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์ คนที่เคยปล่อยให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นฝ่ายที่ประคับประคองเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท ทุ่มใจ ทุ่มรัก อดทน กล้ำกลืน ฝืนทน อดกลั้น อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยากลำบาก ทรมานอกทรมานใจ อึดอัดเหลือเกิน เหนื่อยยากเหลือเกิน รันทดเหลือเกิน เขามาเห็นจะบอกว่ามาเห็นคุณค่าเหรอ คือเปิดไพ่3ใบก่อน เหมือนเขาไปเจออะไรมา เหมือนเขาไปเจอวิบากกรรมมา แล้วเขาอยากจะมาทวงความสัมพันธ์นี้คืน เขาไปเผชิญวิบากกรรมใดมา แล้วคนอย่างเขาเนี่ย คนที่มาคิดได้ในวันที่สายไปเสียแล้วเนี่ย อย่างเขาคนนี้ คนที่ไม่มีเบรกเลยเนี่ย คืออยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะพูดอะไรก็พูด ไม่รักษาน้ำใจนะ เขาไม่ได้รักษาน้ำใจเพื่อนๆนะ แล้วเขาได้ค่าในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆมาโดยตลอดนะ เขาไม่ได้เห็นคุณค่าเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนถอเรือเนี่ย คนเดียวเลยอะ ทำให้เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเพื่อนๆจะออกกำลังแรงถ่อเรือ ลำบากมากแค่ไหน ดูดิ เพื่อนๆเสื้อผ้าก็เก่าๆซอมซ่อโทรมๆลำบากอดทนมากับเขา พยายามเหลือเกิน แต่ปัญหานั้นก็ไม่ได้รับการสะสางสักทีหนี้สินรุงรังเผชิญหน้ากับปัญหาภายนอกรอบตัวอยู่เพียงคนเดียวเพียงลำพัง แถมกลับมาบ้าน หรือในความสัมพันธ์ก็ยังจะต้องมา ทำความเข้าใจกับคนคนนี้โดยตลอดเลย การกระทำที่เมินเฉย เพิกเฉยเย็นชา คำพูดที่ตัดขั้วหัวใจ การกระทำที่ด้อยค่า ของคนคนนี้ แต่เพื่อนๆก็ยังอดทนอดกลั้นและพยายามทำความเข้าใจ ใครคนนี้มาโดยตลอด ก็คือเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้แหละ เพื่อนๆน่ะไม่ได้แบบเป็นที่รองรับอารมณ์เฉพาะในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นสังคมรอบข้างก็เอาเปรียบเพื่อนๆมาโดยตลอดนะ เพื่อนๆยอมให้ทุกคนเอาเปรียบ ทั้งๆที่เพื่อนน่ะเป็นคนที่ไม่ยอมใคร แต่เพื่อนๆเป็นคนที่จริงใจอ่ะ เพื่อนๆเป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริงมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์ ไม่ได้คาดหวังด้วยว่า ให้เขาไปแล้วเขาจะบอกว่าเราดีไหม ทำอย่างนี้ให้เขาดีๆ เขาจะเห็นเราดีหรือเปล่า เขาจะ ไม่ได้เพื่อนๆไม่ได้รู้ ไม่ได้นึกถึงเรื่องบุญคุณเลย บุญคุณที่เพื่อนๆทำให้คนอื่น เพื่อนๆไม่ได้นึกถึง แต่ใครก็ตามที่แม้จะน้ำหนึ่งข้าวหนึ่งคำน้ำหนึ่งหยดที่คนอื่นให้หยิบยื่นให้แก่เพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆถือเป็นบุญคุณทั้งนั้นเลย เพื่อนๆถือเป็นบุญคุณที่จะต้องตอบแทนเมื่อถึงเวลาเมื่อมีโอกาส ทั้งนั้นเลย แต่เพื่อนๆไปทำดีให้กับใคร เพื่อนๆไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนเพราะว่าอะไร ในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นอยู่แล้ว ทุ่มเทให้เขามากเท่าไหร่เขาก็ไม่เห็นคุณค่า เขาจะมาหวังแค่ผลประโยชน์ เขาจะมาหวานเมื่อดี เขาจะมาหวานเมื่อเขาต้องการสิ่งใด เมื่อเขาหวังประโยชน์ใด และพอเขาได้ประโยชน์แล้วเขาก็จะเฉดหัวเพื่อนๆทิ้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทำไมถึงต้องพูดอย่างนั้น 6 ดาบ กับอัศวินดาบ เพื่อนๆมาถึงจุดๆเนี้ย บางคนเขาก็บอกเพื่อนๆเนี่ยไร้เหตุผล ไม่มีเหตุผล แต่คำว่าไม่มีเหตุผลของคนรอบข้างที่เพื่อนๆทำเพื่อเขามาโดยตลอดอะเพราะว่าเขาจะพูดบอกว่าเพื่อนๆไม่มีเหตุผลก็ตอนเมื่อเขาเสียประโยชน์ เสียผลประโยชน์ ไม่ถูกใจไม่ได้ดั่งใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆพูดถูกใจทำสิ่งใดให้ได้ดั่งใจ ประเคนผลประโยชน์ให้ เขาจะบอกว่าเพื่อนๆมีเหตุผล และเขาจะยุยงยุแยงตะแคงรั่วให้เพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นคนที่เป็นด่านหน้า เป็นด่านหน้าที่ออกรับแทนเรื่องราวที่มันไม่ดีไม่งามในชีวิตของพวกเขา เขาจะรู้สึกว่าเขาอะใช้สมองสติปัญญาควบคุมเพื่อนๆให้ทำงานเหนื่อยๆได้ หลอกใช้เพื่อนๆได้ พวกเขาคิดว่าพวกเขาฉลาด พวกเขาคิดว่าพวกเขาฉลาด เขาคนนั้นคิดว่าเขาฉลาด ในอดีตเขาเหล่านั้นคิดว่าเขาฉลาด แต่เพื่อนๆเนี่ยใช้ความจริงใจ ใช้ความพยายามมุมานะอุตสาหะ เพราะเพื่อนๆมีความรู้สึกแค่เพียงว่า ถ้าวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ 88 นะคะ 0808 เลขจักรวาล ถ้าวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ และเพื่อนๆจะไม่เสียใจเสียดายในอดีตเลย เพื่อนๆจะไม่มีคำว่า เมื่อวานเสียใจจังที่ไม่ได้หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือให้กับคนนี้ เมื่อวานเสียดายจังที่ไม่ได้พูดดีๆกับคนคนนี้ เมื่อวานเสียดายจังที่ไม่ได้ชมที่ไม่ได้บอกรักคนคนนี้ เพื่อนๆทำดีทุกสิ่งอย่างแล้ว เพื่อนๆทำดีที่สุดแล้ว จะเป็นยังไงต่อไป เพื่อนๆไม่สนใจแล้ว เพราะเพื่อนๆเดินหน้าต่อแล้ว เพื่อนๆทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้ว เพราะว่าอะไร มันมีแต่ปัญหา มันมีแต่การถูกหลอกถูกโกง มันมีแต่การถูกใส่ร้ายป้ายสี มันมีแต่คำติฉินนินทา ไม่ว่าจะทำดีมากแค่ไหน ไม่ว่าจะทุ่มเทให้มากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะส่งเสริมมากแค่ไหน ไม่ว่าจะอดทนมากเท่าไหร่ ก็ได้แต่คำนินทาและใส่ร้าย เมื่อเขารวมกลุ่มกัน เขาจะมีแต่คำร้ายป้ายสีใส่เพื่อนๆ จะมีแต่คำติฉินนินทา เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำนะบางคนว่าต่อหน้า บางคนพูดต่อหน้าเลย ทำไม่ดีต่อหน้าเพื่อนๆเลย โดยไม่ได้แคร์ความรู้สึกของเพื่อนๆด้วยซ้ำว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไง แต่ณวันนี้เหรอ เพื่อนๆไปแล้วจ้ะ เพื่อนๆไปข้างหน้า ไม่แคร์อะไรแล้ว ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว อะไรจะเกิดก็เกิด ปล่อยไปช่างมัน อะไรจะพังก็พัง เพราะคำว่าอะไร กูทำดีที่สุดแล้ว ส่วนพวกมึงอยากจะพังกันยังไงก็เชิญ แล้วก็พวกมึงสร้างปัญหาอะไรไงกันไว้ สูก็แก้เอาเองนะ คำพูดปัญหาที่มันปัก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 ที่มันทำลายเรือลำนี้อ่ะ ให้มันไปต่อได้ยากลำบากก็เหมือนมันมีใครเหล่าบางกลุ่มบางคนที่สกัดกั้นความเจริญเติบโตของเพื่อนๆ คิดว่าจะมาเป็นการ discredit คิดว่าจะเป็นการขัดแข้งขัดขา คิดว่าจะเป็นการทำร้ายทำลายชีวิตชื่อเสียงของเพื่อนๆลงได้ แต่เพื่อนๆหาได้แคร์ไม่เลย เพราะอะไร ประกอบคุณงามความดี เชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นว่าสักวันมันต้องมีวันของกู สักวันต้องมีวันของกู ไม่เครียดไม่แค้น ไม่เครียดไม่แค้น ไม่สนใจ ไม่ไปแตะต้องดาบนี้ด้วยซ้ำ ไม่เอาตัวเข้าไปที่จะเป็นปัญหา ปัญหาของใครรับไปเอง ใครสร้างอะไรยังไงไว้ก็รับเอาเอง ใครพูดอะไรไว้ มันก็ยัง 10 นาทีคลิปมันก็ตัดไปนะคะ เพื่อนๆไม่สนใจอะไรใดๆทั้งนั้น จะมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางของตัวเองที่ตัวเองเชื่อมั่นเหลือเกินว่า กุศลกรรมอันดีในอดีต และในทุกๆวันที่เพื่อนๆได้ทำ มันจะเป็นเครื่องสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูเพื่อนๆเอง ใครไม่อยู่ข้างกูไม่เป็นไร ความดีอยู่ข้างกู ใครไม่เอากูไม่เป็นไร กูไปคนเดียวก็ได้ ใครสร้างปัญหาสิ่งใดๆไว้ สู่ก็รับความเหล่านั้นเอาเอง เมื่อถึงเวลาความจริงก็ปรากฏ เมื่อถึงเวลาความจริงก็ปรากฏ เพื่อนๆ เมื่อก่อนเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่นะ พวกนั้นจะได้รับเวรรับกรรมสักที แต่วันนี้เหรอเพื่อนๆบอกว่า กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ใครทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น เพื่อนๆยืนอยู่ข้างข้อเท็จจริง เพื่อนๆยืนอยู่เคียงข้างสิ่งที่ถูกต้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แรงมากเลยนะไพ่อะกระเด็นออกมา มีไพ่ The Wheel of Fortune กูลิขิตชีวิตของตนเอง และ No สน No care ใครไม่เอาเราไม่เป็นไร สร้างกรรมอะไรไว้รับเอาเอง พูดอะไรไว้ อย่ากลืนน้ำลายตัวเอง สร้างมิตรก็ได้มิตร สร้างศัตรูก็ได้ศัตรู เพื่อนๆมุ่งไปโดยที่ไม่ได้สนใจเลยข้างหลังว่าจะเป็นยังไง มุ่งมั่นมาก ไม่ได้แคร์ว่าใครจะเอามาเอามีดเอาดาบมาไล่ปากหลังไม่สนใจ อะไรจะเกิดก็เกิด ใครทำอะไรก็รับเอาไป สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น ไม่ว่าจะเป็น อกุศลกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นอวิชชาใดๆ ไสยเวทคุณไสยมนต์ดำสิ่งใด สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น ทีนี้ คนคนนี้ ถ้าจะพูดถึงคนคนนี้ที่บอกว่าเขาเคยทำให้เพื่อนๆเสียอกเสียใจ เขาเคยทำให้เพื่อนๆเนี่ย move on ไปจากเขาเอง เขาพูดไม่คิด ทำไม่คิด แล้วเขาจะกลับมา ถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์เขาจะมาทวงคืนเพื่อนๆกลับคืนไปจริงๆอ่ะ เพื่อนๆจะยอมไหม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถามใจเพื่อนๆก่อนว่าตอนนี้เพื่อนๆคิดและรู้สึกกับเขายังไงบ้าง ถามด้วยไพ่สำรับนี้ดีกว่า ในตอนนี้เพื่อนๆคิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนั้นบ้าง ดุดันมากไพ่ตั้งแต่เช้าเลยโอ้โห Wheel of Fortune นะกับอัศวินดาบอ่ะอัศวินดาบนี่คือใครหยุดเขาไม่ได้นะ เขาเป็นคนที่ลิขิตชีวิตตนเอง เอาแต่ใจสุด ดื้อเงียบไม่ฟัง มุทะลุ บทจะฟาดคือฟาดเลยอะ ถ้าแล้วเพื่อนคิดกับเขายังไงอะตอนนี้อะ โอ้ย โอ้ยจนแม่จะตื่นแล้วไหมจนแม่ตกใจแล้วไหม ตัวเองก็คิดถึงเขาอะอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาอะแล้วก็มั่นใจด้วยว่าคือเขาอะแล้วก็ไม่เคยปล่อยมือจากเขาไปเลยอะ ไม่ว่าเขาจะทำให้เสียอกเสียใจอะไรยังไง เขาเป็นคนออกไปจากความสัมพันธ์ ตัวเองก็ยัง อุ๊ย ขอโทษอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ไหมอุ๊ยเสียงเปลี่ยนเลยอะ มันอ่านอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้ว get something new ไปแล้ว คือฉันเริ่มต้นใหม่อะไรที่ฉันเคยแบบคนที่เข้ามาจีบฉันหรอเยอะแยะมากมายฉันก็คุยอ่ะเธอแต่ฉันคุยคนเดียวนะฉันไม่ได้คุยหลายคนฉันเริ่มคบกับเขาแล้วแหละความสัมพันธ์ฉันนั้นเริ่มต้นแล้วแหละแล้วมันก็ดีงามแล้วคนคนนั้นมันเป็นคนที่ฉันชอบด้วยอ่ะตรงสเปคด้วยแหละ เธอ ฉันเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้วนะเธอไม่ต้องมาหรอกเพื่อนๆน่ะบอกคน หัวร้อนคนนั้นน่ะ นักเลงคนนั้นเพื่อนๆบอกเขาว่าเธอไม่ต้องกลับมาหรอกฉันเจออะไรที่ใช่แล้วอ่ะฉันรักตัวเองฉันเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้วฉันเลือกเส้นทางของฉันแล้วนะ จะให้ฉันกลับไปลำบากกับเธอหรอจะให้ฉันไปทน มือทนคำพูดทนแรงกดดันจากเธอหรอเธอน่ะคิดอะไรเธอก็ไม่พูดรักไม่รักเธอก็ไม่บอกสุดท้ายเธอนอกใจฉันทำไมฉันต้องกลับไปอยู่ในบ่วงเวรบ่วงกรรมบ่วงมารนั้นของเธอด้วยล่ะ เธอสร้างอะไรเธอก็ไปรับเอาเถอะฉันไม่สนใจแล้วล่ะตอนนี้ฉัน move on ได้แล้ว มันอ่านได้อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่อยากจะอ่านแบบนี้อ่ะ เพื่อนๆคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาอีกคะ เนี่ย เธอก็ ตั้งแต่เรา move on จากกันไปอ่ะฉันเป็นคนที่มั่นใจมากเลยนะว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันมีเกียรติมีศักดิ์ศรี การที่ฉันได้ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มากกว่า6 เดือนนั้นกับเธอ เธอด้อยค่าฉันมากเลยอ่ะ เธอด้อยค่าฉันทุกอย่างเลย เธอไม่ให้เกียรติฉันเลย เธอเพิกเฉยเย็นชากับฉันตลอด ฉันทุ่มเททุ่มใจทุ่มรักให้เธอ ฉันซื่อสัตย์กับเธอแต่เพียงผู้เดียวอ่ะ เธอก็ไม่เห็นคุณค่าฉัน แล้วในวันนี้ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเลือกตัวเองไงเธอ ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง โดยที่ฉันไม่ได้มานั่งแคร์หรือรอการเห็นคุณค่าหรือการใส่ใจจากใครเลยอ่ะ เธอดูดิ วันนี้ฉันสง่างามมากมายแค่ไหน ขอบคุณนะ ที่เธอทำแบบนั้นกับฉัน ถ้าเธอไม่ทำแบบนั้นกับฉัน ฉันคงไม่ได้มีเสื้อผ้าใหม่ๆสวยๆใส่ ฉันคงไม่ได้มีการทำมาหากินดูแลเลี้ยงดูตัวเอง ฉันคงไม่งัดศักยภาพใดๆของฉันขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูชีวิตและจิตใจของฉันหรอก แม้ฉันจะมีนกเพียงตัวเดียว แต่เขาก็เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์กับฉันมากเลยนะ ฉันมีอะไรฉันก็จะฝากข่าวไปกับเขาเพื่อที่จะไปบอกพ่อจักรวาลของฉันว่าฉันปรารถนาสิ่งนี้ ฉันจะเสกสิ่งสิ่งนี้ และฉันเชื่อมั่นเหลือเกินนะว่าชีวิตของฉันเนี่ย มันไปได้ดี และมันกำลังไปได้สวย เธอก็รู้ว่าฉันยึดมั่นในความดีมากๆเลยอ่ะ เธอก็รู้ว่าฉันยึดมั่นในเกียรติในศักดิ์ศรีมากๆเลย เธอเอ๋ย วันนั้นเธอไม่ได้เห็นคุณค่าและด้อยค่าฉันมากและเหยียบย่ำฉันมากเลย เธอจำได้ไหมคำพูดร้ายๆที่เธอเคยตัดขั้วหัวใจฉัน เธอจำได้ไหมการกระทำที่เธอ ไม่ได้ให้เกียรติฉันเลย เธอจำได้หรือเปล่า เธอจะกลับมาทำไม อู้ เพลงนี้เลย กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว ความรักที่เคยเพลิดเพลินฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ มันเป็นอดีต อดีตก็คืออดีตแหละ อ่ะ แล้วเพื่อนๆคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาต่อ อีก อ่ะ เธอมันมีคนมากมายเข้ามาขายขนมจีบฉันนะ และฉันก็เชื่อมั่นมาโดยตลอดเลยว่า ในระหว่างความสัมพันธ์นั้นน่ะ ที่ฉันอยู่กับเธอ ฉันไม่เคยผิดต่อเธอแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวเดียว ไม่ว่าจะเป็นความจริงใจ ความใส่ใจ ความซื่อสัตย์ ทั้งๆที่ในระหว่างที่ฉันคบกับเธอ มีใครต่อใครมาขายขนมจีบให้กับฉัน มาหยิบยื่นให้กับฉัน แต่ฉัน ก็ปฏิเสธพวกเขาเหล่านั้นไป ฉันก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันมีเพียงเธอคนเดียวไง ฉันรักและให้เกียรติเธอไงทั้งต่อหน้าและลับหลัง แต่ก็เป็นเธอไม่ใช่หรอ ที่เลือกที่จะทำร้ายทำลายฉันเอง เป็นเธอไม่ใช่หรอ ที่เธอจะตัดขาดจากฉันไปเองอะ แล้ววันนี้เธอเห็นความสง่างามของฉันไหมจ๊ะ ฉันประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะ ถึงอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่เธอต้องการ เท่าที่เธอใฝ่ฝัน เท่าที่เธออยากได้ เท่าที่เธอใฝ่หา เท่าที่เธอไปไขว่คว้า แต่ฉันก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะ ที่ฉันก้าวมาสู่จุดนี้อ่ะ ขอบคุณเธอที่เป็นแรงผลักดัน ที่เป็นพลังงานลบๆ แต่มันผลักดันชีวิตของฉันให้ฉันก้าวเดินสู่บนเส้นทางที่สว่างไสวและงดงาม ความรู้ความสามารถของฉัน ชื่อเสียงของฉัน ความดีงามของฉัน มันเป็นที่ประจักษ์ จนใครหลายต่อหลายคนเขาก็อยากได้ฉันไปครอบครอง ใครต่อใครก็หลายหลายคนที่เขาอยากจะได้ฉันไปเป็นแฟน เธอไม่ต้องการไม่เป็นไรนะจ๊ะเธอจ๋า มีใครหลายคนต้องการฉันจ้ะ เขาบอกว่าฉันมีเสน่ห์ เธอคิดอย่างนั้นหรือเปล่า เขาบอกว่าฉันเป็นคนที่มีความรู้ เขาบอกว่าฉันช่างฉอเราะ เธอคิดแบบพวกเขาหรือเปล่า เขาบอกว่าฉันเป็นคนที่ เซ็กซี่อ่ะ เธอคิดแบบนั้นไหม ก็ไม่รู้นะ ว่าเธอจะคิดยังไง แต่ฉันโคตรภาคภูมิใจในตัวเองเลย แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ แล้วเพื่อนๆพอพูดกับเขาแล้วคิดรู้สึกกับเขาแบบนี้แล้วเพื่อนๆบอกกับเขาแบบนี้ไปแล้วเขาจะทำยังไงต่ออ่ะ เขาจะทำยังไงต่อ แล้วจะได้จบคลิปเลย กุมขมับ <laughs> ร้องไห้ โอ้กูพลาดมากเลยอะ ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว แต่ก็ยังยืนยัน ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดไม่เคยจงใจแกล้งทำร้ายเธอ โอ้คนดี อยากง้อน่ะ ยกโทษให้เขาได้ไหมเขาผิดไปแล้วตัวเอง ดีกันนะคนดีนะ ผิดไปแล้วอ่ะจะให้ทำยังไงอ่ะโอ้โห วันนี้สำนึกแล้วคิดได้แล้วอ่ะ จะไม่ยกโทษให้จริงๆหรอ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าครับได้โปรดเธอได้โปรดช่วยลูกช้างด้วยเถิดขอให้คนคนนั้นน่ะเขาใจอ่อนให้เขาอ่ะคืนดีกับลูกด้วยเถิด ลูกไม่มีเขาไม่ได้ไพ่ใบเดิมลูกไม่มีเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่คู่ควรกับความรักของลูกอ่ะคนคนนี้ไม่ใช่หรอที่ลูกขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายน่ะ ได้โปรดคืนคนคนนี้มาให้ชีวิตของลูกด้วยเถิด คนคนนี้เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์เขาเป็นคนดีและเขาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ลูกเลยอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าครับ ได้โปรดช่วยลูกด้วยเถิดขอได้โปรดดลจิตดลใจให้ใครคนนี้เข้าใจอ่อนให้เขารับลูกเข้าไปในชีวิตเขาอีกครั้งด้วยเถิดเจ้าค่ะ เขาเป็นคนที่มีค่ามากเลยลูกอยู่กับเขาลูกจะต้องมีแต่ความเฟื่องฟูความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าเขาเป็นคนที่ช่างทำมาหากินเก็บออมรู้รักเกียรติรักศักดิ์ศรีเขาถ้าได้เขามาเคียงข้างเคียงคู่ชีวิตของลูกชีวิตของลูกต้องสง่างามมากๆเลย เธอ เธอเป็นคนที่คู่ควรกับเรามากๆเลยนะ เรามาเห็นคุณค่าของเธอในวันนี้ในวันที่สายไปแล้วใช่ไหม เราจะรอคอยเธอนะ แม้ว่าเราจะมีใครอีกหลายๆคนที่เป็นตัวเลือก มัน ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆก็คือทำถูกแล้วแหละ เพราะว่าเขารอคอยคือในระหว่างที่เขารอคอยเพื่อนๆเนี่ยหรือไม่เขาก็เป็นคนที่แบบว่าโอเคในเมื่อเพื่อนๆไม่เอาเขาแล้วใช่ป่ะเพื่อนๆปฏิเสธเขาแล้วเขาก็จะแบบว่าเขาอะในสต็อกของเขาก็ยังมีตัวเลือกไงแล้วเขาก็มองดูเพื่อนๆแบบเจริญเติบโตไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมองดูเพื่อนๆกับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่แบบ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นอกจากจะเป็นแบบว่ารอแบบรอดูว่าเพื่อนๆเนี่ยไปคบกับใครอื่นๆใช่ปะคะแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่ารอจังหวะและโอกาสที่จะเหมาะแล้วเขาจะเข้าหา เขาจะเข้าไปหาเขาอาจจะ พาขบวนเพื่อนฝูงของเขาไปก็ได้นะขบวนใช้คำว่าขบวนก็ไม่ได้มันแค่ไม่กี่คนน่ะคือเขาอาจจะไม่กล้าเข้าหาเพื่อนๆแต่เขาจะต้องมีตัวช่วยอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนที่เพื่อนๆก็รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ ขอร้องเถอะ ขอโอกาสได้ไหมถ้าเพื่อนๆให้โอกาสเขาแล้วมันจะดีไหมอะ มันคู่ควรไหมถ้าเพื่อนๆจะให้โอกาสเขาอะขอเน้นๆย้ำๆเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆการอ่านไพ่ก็คือจอยก็ใช้ verb to เดาด้วยนะ อย่าเอาไปมั่นหมายว่าจะต้องเป็นเครื่องตัดสินชีวิตของตัวเองนะคะเป็นไกด์ไปเด้อ ถ้าเข้าไปจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีกจะเข้าไปหรือเปล่า ถ้าเข้าไปจะต้องเข้าไปเป็นน้อยเป็นเบอร์2เบอร์รองเข้าไปไหม ถามตัวเอง มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ เขามีใครอยู่แล้วแน่นอนเลย ถ้าเข้าไปในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแม้จะรักกันมากมายแค่ไหนมันจะต้องเลือกเพราะเพื่อนๆอยู่ในจุดที่สง่างามแล้วเพื่อนๆไม่สามารถที่จะลดตัวลงไปคลุกคลีหรือเกลือกกลั้วในความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่า2คน เพื่อนๆจะให้โอกาสเขาได้ก็ต่อเมื่อ ความรักมันมีแค่เพียง2เราเท่านั้น และเพื่อนๆจะไม่ได้ให้เขาเลือกด้วย เพื่อนๆอยู่ของเพื่อนๆได้แล้ว เขาจะต้องเป็นคนเลือก ไม่เพื่อนๆไม่ได้บังคับให้เขาเลือก เขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่คู่ควรกับชีวิตของเขา รัก แต่ไม่สง่างาม เพื่อนๆไม่เลือก เพราะเพื่อนๆอยู่ในจุดที่เป็น ควีนเหรียญผู้หญิง9เหรียญ มาเรียบร้อยแล้ว ดูแลตัวเองได้ รักเกียรติรักศักดิ์ศรีอยู่ในจุดที่สง่างามยึดมั่นในคุณงามความดี ถ้าใครคนนั้นจะเข้ามา ต้องเป็นคนที่ศีลเสมอกันเท่านั้น เขาต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสง่างามคู่ควรกับชีวิตของเพื่อนๆไม่ใช่ให้เพื่อนๆลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับเขาความรักที่ใครต่อใครสามารถที่จะจับต้องได้ใครต่อใครก็สามารถที่จะคว้าเขาไปนอนข้างกายได้ไม่ใช่เพื่อนๆไม่เอา โปรดใช้วิจารณญาณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะที่รัก เพื่อนๆรอได้ แต่ไม่ใช่รอเขานะ รอใครก็ได้ที่เป็นรักแท้ ที่คู่ควร ถ้าจะมาให้มาทั้งใจถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปซะดีกว่า ครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร ไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ อะไรต่อ มันอยู่ที่เขา ถ้าเขาลังเล เพื่อนๆก็ไม่แคร์เหมือนกัน